เมืองประมง ดงโรงงาน ลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ สวัสดีครับ พบกับผมช่างมี่ท่าทรายนะครับ ในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้พาทุกท่านมาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวมาก็มาไหว้พระนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดศาลพันท้ายนะครับ ก่อนอื่นเลย ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาไหว้พระนะครับ มาไหว้พระ ไหว้พระเสร็จแล้วก็จะทำบุญนะครับทำบุญเสร็จแล้ว ผมก็จะนำพาทุกท่านนะครับ ไปกราบที่ศาลเจ้าพ่อพันท้ายนะครับศาลเจ้าพ่อพันท้ายนะครับ บริเวณที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นการถวายสังฆทานนะครับ ของวัดศาลพันท้ายนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมจะพาทุกท่านขึ้นไปกราบพระประธานที่บนพระอุโบสถครับที่บนพระอุโบสถของวัดศาลพันท้ายก่อนนะครับครับตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาถึงบริเวณหน้าพระอุโบสถนะครับ ของวัดศาลพันท้ายแล้วนะครับ ผมก็จะนำพาทุกท่านเข้าไปกราบไหว้พระประธานนะครับ แล้วก็จะพาออกมาชมบริเวณด้านนอกนะครับ ครับก็จะมีผู้คนมาไหว้พระนะครับ มีผู้คนมาไหว้พระแล้วก็เป็นบริเวณพระประธานนะครับ ของวัดศาลพันท้าย แล้วก็จะมาไหว้พระประธานณอุโบสถนะครับครับหลังจากที่เราไหว้นะครับไหว้พระประธาน หน้าที่พระอุโบสถนะครับของวัดศาลพันท้ายเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ผมก็จะพาทุกท่านลงไปถวายพระสังฆทานนะครับถวายสังฆทานที่ด้านล่างกันนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชุดถวายสังฆทานนะครับ
อิมานิ
ถวายชุดสังฆทานนะครับ
มยังภันเต สังฆทานานิ
เราก็จะเปลี่ยนสังฆทานนะครับ
สปาริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิสปริวารานิ ปฏิคันหาโต อาภากัง
เราก็จะเปลี่ยนสังฆทานนะครับเปลี่ยนสังฆทาน
ทีฆรตัง
เพื่อนำไปถวายพระสงฆ์ข้างด้าน
หิตายะ สุขายะ
หน้านะครับเรา
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายพระพุทธปฏิมากร ผ้าไตรจีวรเครื่องสังฆทาน และสิ่งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้
แล้วก็จะ
ขอถวาย
ครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่หน้าบริเวณ ศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับศาลเจ้าพ่อพันท้ายนะครับ นี่ครับมาถึงเสร็จแล้วนะครับบริเวณด้านหน้าที่จอดรถกว้างขวางเลยนะครับ ท่านใดที่จะมาเที่ยวนี้กว้างขวางเลยคราวนี้เราก็จะพาท่านเดินเข้าไปชมด้านในนะครับ
พ่อพันท้ายนรสิงห์เทวาสิทธิสิเทมหาลาโภ
ค รับตอนนี้นะเราก็มาถึงหน้าศาลเจ้าพ่อพันท้ายแล้วนะครับ
ตาติยามปีพ่อพันท้ายนรสิงห์เทวาสิทธิสิเทมหาลาโภ
นี่เป็นบริเวณ
ท่านใดได้เดินทางมาแล้วนะครับบูชาสักการะเจ้าพ่อพันท้ายนะครับได้สะสมนะครับ
ด้านหน้านะครับ แล้วก็มี ร้านขายของนะครับ บริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อ
แล้วตอนนี้นะครับท่านใดอยากจะมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าภาพปรับปรุงภูมิทัศน์ปรับปรุงสถานที่นะครับขณะนี้
นี่ครับ ผมก็จะพา ทุกท่านนะครับ
ครับเรากำลังมูลที่ศึกษาเรากำลังปรับปรุงสถานที่อยู่นะครับท่านใดอยากจะมีส่วนร่วมนะครับ
เข้าไปกราบสักการะนะครับ ศาลเจ้าพ่อพันท้ายนะครับ แล้วก็จะไปเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนกันนะครับ
มีเหรียญให้ท่านบูชานะครับในราคา100 บาทเป็นเหรียญอาร์มลูกอาร์มบารมี59นะครับปี59พี่น้องประชาชนท่านใดอยากจะมีส่วนร่วมในการเดินทางมานะครับพี่น้องเดินตรงมาที่นะครับ เมื่อวานเราได้เงินบริจาคที่ 4,780 บาท
นะครับ
วันนี้
ก็จะเป็น
นะครับมีท่านแรกมาร่วมบริจาค100
ดอกไม้
บาทนะครับใครจะบูชาชุด 2ชุด3 นะครับ
ก็ธูปเทียนนะครับดอกไม้แล้วก็ธูปเทียน
ขณะนี้
คนละชุด
ยอดเงินอยู่ที่
นี่นะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ แล้วเราก็จะพาขึ้นไปสักการะ นะครับ บริเวณด้านบนนะครับ
ที่เห็นนั่นนะครับถ้าท่านใดอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับเดินตรงมาตรงนี้ร่วมทำบุญลงข้างล่างเลย เดินตรงมาตรงนี้เลยครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มา
เชิญครับพี่น้องประชาชนท่านใด
ผมก็ นะครับบริเวณศาลนะครับบริเวณศาลพ่อพันท้ายนะครับ ต่อไปผมก็จะพาทุกท่านขึ้นไปชม ด้านในกันเลยนะครับ เดินไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ศาลเจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับ
นอกเมืองมา เดินทางมาประดิษฐาน ณ ศาลพันท้ายนรสิงห์แห่งนี้ เมื่อ 2523 บริเวณหน้าอาคารกราบสักการะได้มีการจัดเตรียมธูป
นะครับ
เทียน ทอง และดอกไม้สด โดยไม่ได้ตั้งราคาไว้แต่อย่างใด นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาร่วมทำบุญตามจิตศรัทธาได้ บริเวณโดยรอบศาลพันท้ายนรสิงห์ นักท่องเที่ยวจะได้พบรูปปั้นไก่ชนเป็นจำนวนมาก ซึ่งนับว่าพันท้ายนรสิงห์มีความชื่นชอบกีฬาไก่ชน ทำให้สมัยกรุงศรีอยุธยากีฬาไก่ชนที่นิยมอย่างมาก ด้วยเหตุนี้คนที่มาบนบานสิ่งใดไว้และสำเร็จดังที่ตั้งใจ จะนำรูปปั้นไก่ชนมาแก้บน นอกจากรูปปั้นไก่ชนแล้ว ยังได้รูปหล่อไอ้หนุ่มเชิงมวย ไอ้ไข่อีกด้วย ขอบคุณครับ
ครับตอนนี้นะครับผมก็พาทุกท่านมาถึง บริเวณ ที่เขาเรียกกันว่าหลักประหารพ่อพันท้ายนะครับ นะครับนี่เป็นบริเวณหลักประหารนะครับ บริเวณหลักประหาร ของศาลเจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับ ตรงที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้านี่ก็คือบริเวณที่ เป็นหลักประหารนะครับเป็นหลักประหาร พ่อพันท้ายนรสิงห์ที่ว่านำตัวท่านเองได้มาผูก แล้วก็ทำการประหารตรงนี้นะครับ นี่ครับ บริเวณหลักประหาร ของพ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับ เป็นเครื่องราชเครื่องทรงตอนที่ท่านยัง ทรงสมณะอยู่นะตรงที่ว่าท่านยังเป็น พ่อพันท้ายนรสิงห์ก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ จะอยู่บริเวณหลังศาลนะครับบริเวณหลังศาล พ่อพันท้ายนะครับ ที่เราไปปิดทองจะอยู่ด้านหน้านะครับตรงนี้จะเป็น ด้านหลังนะครับก็จะมีผู้คนแวะเวียนมานะครับเป็นจำนวนเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเป็นวันหยุดคนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ผู้มีศรัทธามาร่วมทำบุญแล้วครับ
บริเวณนะครับ
คือจำนวนตัวเงิน
นี่ครับบริเวณที่ว่าเป็นคลองสามชัยนะครับ บริเวณคลอง ที่ว่าคดเคี้ยวมากนะครับคดเคี้ยวแล้วก็ที่ว่า พระเจ้าเสือท่านได้นั่ง เรือมาครับนั่งเรือโดย พ่อพันท้ายเป็นผู้พัด หางเรือหัวเรือนะครับมา เป็นคลองที่คดเคี้ยวมากนะครับ บริเวณนี้ แล้วก็บรรยากาศหน้าศาลเจ้าพ่อพันท้ายนะครับ เป็นบรรยากาศที่ว่าต้นไม้เยอะนะครับร่มรื่นนะครับ เหมาะแก่การมาเที่ยวนะครับ มาเที่ยว มากราบไหว้นะครับ ซึ่งวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีผู้คน แวะเวียนมาเที่ยวเยอะมากนะครับ นะครับ วันนี้ผมก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ วันนี้ผมก็ได้นำทุกท่านพาท่าน มาเที่ยวที่ศาลเจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนล ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ พบกับผมช่างมี่ท่าทรายนะครับ ในช่องช่างมี่ท่าทรายเยี่ยม ช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ วันนี้ผมก็พาทุกท่านนะครับ มาเที่ยวอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดน้ำ ริมคลองศาลพันท้ายนะครับ อันนี้เราก็มาเดินเที่ยวนะครับ เดินเที่ยวเดินชม บริเวณริมคลอง บริเวณนี้นะครับ หลังศาลเจ้าพ่อพันท้ายนะครับ ซึ่งมีของกิน ของใช้ เหมาะสำหรับพาเด็กพาครอบครัวมาเที่ยวนะครับ มาเที่ยว เล่นกราบไหว้พระนะครับ ของกินของใช้ค่อนข้างที่จะ เยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยำต่างๆนะครับยำ ของกินค่อนข้างที่จะเยอะเลย ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณ จังหวัดสมุทรสาครเส้นพระราม 2นะครับ เชิญแวะมาเที่ยวมาชมกันนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ เรายังอยู่ที่ ตลาดริมคลองนะครับ ตลาดริมคลอง หลังศาลเจ้าพ่อพันท้ายนะครับ พาทุกท่านมาเดิน หาซื้อของกินนะครับ หาซื้อของกิน ของกินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นี่ครับ ของขึ้นชื่อย่านมหาชัยก็คือ หอยทอดนะครับหอยทอด นะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็มาอยู่ที่ร้าน ขนมหวานนะครับร้านขนมหวาน ซื้อขนมหวานนะครับ4 ชิ้น 50 บาท ราคา4 ชิ้น 4 ชิ้น 50 บาท นะครับ คุณยายบอกขนมทำเองนะครับ ขนมคุณยายทำเองนะครับทำอยู่ที่หลังบ้านเลย ครับ ทำเองใหม่ๆสดๆเลยนะครับใหม่ๆสดๆ
ฟังมีถ้อยคำจะอธิบาย ยอมให้เธอหมดตัวยังไม่กลัวที่เธออดตาย หาก
นะครับ ทำอยู่ที่บริเวณร้านเลยนะครับใหม่สดตลอดนะครับ
ฉัน เป็นเพียงแค่ชายที่
คุณยายทำเอง
ได้เจอน้องสาวแล้ว
เลืองแวะมาชิมมาได้นะครับ
ไม่ไหว
นี่ครับขนมคุณยายขอบคุณครับยาย
เธอสักที
ครับบริเวณ เข้ามาก็จะมีดนตรีสดนะครับดนตรีสดตลาด
ความเสียใจ
นะครับ
ประจ
ตลาดริมคลองสานพันท้ายนะครับจะมี
ำฝันแต่เพียงไม่นานก็คงรู้ตัว
แล้วก็เดินชมเดิน หาดูของกินกันต่อนะครับ
เธอต้องกลัว
เดินของกินนะครับจะเป็นลูกชิ้น
ว่ารักเราให้ฟัง ได้
คนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เดิน เที่ยวเดิน ครับ บริเวณริมคลองนะครับ เป็นของกินของใช้นะครับค่อนข้างที่จะเยอะ โซนด้านนี้จะเป็นของกินจำนวนเยอะนะครับจะเดินพาท่านชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับช่วงนี้นะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงของโปรดอีกแล้วนะครับ เป็นขนมหม้อแกงนะครับหม้อแกง ตอนนี้นะครับเราก็มาแวะซื้อขนมหม้อแกงไข่เผือกนะครับ ถ้วยละ25 บาทนะครับ ซึ่งทางร้านนะครับ ก็ทำตรงนี้เลยนะครับทำตรงนี้บริเวณนี้เลยก็มีขนมบางอย่างก็ทำบริเวณนี้ นะครับ แล้วก็เจอของโปรดของเจ้าของช่องนะครับ ก็คือขนมตาลนะครับ นึ่งใหม่ๆเลยนะครับ น่ากินมากเลยนะครับ ซึ่งเป็นของโปรดเจอที่ไหนต้องแวะนะครับ บริเวณ ด้านข้างบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นซุ้มที่ว่าให้กับ นักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวมานั่งนะครับ นั่งกินแล้วก็บริเวณนี้จะเป็นป่าโกงกางนะครับ บริเวณชายคลองริมคลองนะครับ จะเป็นป่าโกงกางนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ ตอนนี้ก็เวลา ใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมานะครับ เดิน นะครับ เดินเที่ยวนะครับ เดิน ของกินนะครับของกิน ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะเลย นะครับ ที่บริเวณตลาดนะครับ ตลาด ของกินบริเวณ ศาลพันท้ายนะครับ คนที่อยู่ใกล้นะครับ หรือว่าผ่านไปผ่านมาหรือว่าท่านที่อยู่ที่ไหนก็ดีนะครับ ในประเทศไทยเรานะครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ อันนี้เราก็ เดินออกมาทางด้านนอกของตลาดแล้วนะครับ ตลาด ริมคลอง มหาชัย ริมคลองศาลเจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับ เพราะว่าช่วงหลังมานี้นะครับ ตั้งแต่โควิดเปิดนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวเปิดแล้วนะครับ คนก็ เข้ามาเที่ยวชมกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ บริเวณตลาดริมคลองศาลเจ้า พ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับ จะมี